ที่สำคัญที่สุด ที่สัตว์ไม่รู้ไม่ได้ฟังไม่ได้สดับคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์นะครับ ไม่ได้เอาการรับรู้ วิญญาณก็คือการรับรู้นะครับ ก็มาจากพระสูตร มโนเปรียบเหมือนแสงนะครับ ที่ได้อธิบายหลายครั้งแล้วนะครับ ก็คือมโนเปรียบเหมือนแสง สาดส่องมาทางทิศตะวันออก ผ่านหน้าต่างแล้วมากระทบ ที่ฝาเรือน หรือฉาก แสงในที่นี้ เป็นแสงอาทิตย์ นะครับ เพราะในสังสารวัฏ เป็นสสารและพลังงาน สว่างนะครับ แสงที่ปรากฏ ที่ ฉากหรือฝาเรือน พุทธองค์เรียกว่าวิญญาณนะครับ ฉากหรือฝาเรือนนั่นก็คือสถานที่ก็คือภพหรือผืนนานะครับ แสงปรากฏต่อหรือผูกอารมณ์ต่อนะครับ ก็คือดวงจิตหรือการรับรู้ต่อจากวิญญาณนะครับ วิญญาณคือการเริ่มรับรู้เมื่อรับรู้ต่อก็คือดวงจิต หรือชาตินะครับในที่นี้ เราอยู่ในภพโลกชาติมนุษย์นั่นก็คือ สถานที่ก็คือภพโลก นะครับ และ ดวงจิต ก็คือชาติมนุษย์ นะครับ แต่ มีข้อแม้ จะเป็นภพโลกชาติมนุษย์ ก็ต่อเมื่อปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ แล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิหรือดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ ก็คือดวงจิตต้องตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมภาวนาเป็นปัจจุบัน เท่านั้น นะครับ ก็คือ ถ้า ดวงจิตไม่ตั้งมั่น ก็จะไม่เป็นดังที่กล่าวนะครับ เป็นปัจจุบันสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมภาวนาในเวลานั้น ที่ดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอันนี้คือความไม่รู้นะครับ ความไม่รู้ ก็คือสัตว์มีอวิชชา นะครับ เป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลาย อันนี้คือความไม่รู้ ในข้อหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ และ ก็มีพระสูตรที่พุทธองค์ก็ได้ทรงกล่าวถึง เรื่องเศษดิน ที่ติดปลายเล็บของพุทธองค์นะครับ เมื่อพุทธองค์ได้ทรงเคลียหรือเกลี่ย ดิน นะครับ และมีเศษดิน นะครับที่ติด ที่ปลายเล็บพุทธองค์เท่านั้นนะครับ ที่มีปริมาณและโอกาส ที่จะมาเกิด เป็นมนุษย์หรือเป็นมนุษย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นอกนั้นดินในมหาปัตตภีนะครับดินบนโลกและในโลกทั้งใบ นั่นก็คือโอกาสและปริมาณไปเกิดในทุคติวิบากนรกนะครับ ทุคติวิบากนรกนั่นก็ได้แก่ต่ำสุดก็คือสัตว์นรกนะครับ ติดกับสัตว์นรกสูงขึ้นมา ก็คือ สัตว์เดรัจฉานนะครับ สูงขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือเปรต และก็ เป็นมนุษย์ถัดมานะครับ ซึ่งมีปริมาณและโอกาส เท่ากับ